ยินดีด้วยดาราสาวควงสามีหนุ่มลั่นระฆังวิวาห์สวยหล่อดังกิ่งทองใบหยก ขอแสดงความยินดีกับเจ้าสาวป้ายแดงคนสวยคิมอารา ที่วันนี้ ยี่สิบแปด ตุลาคม มีรายงานว่าเธอและว่าที่สามีหนุ่มนอกวงการ จะเข้าพิธีแต่งงานในสถานที่แห่งหนึ่งในกรุงโซล โดยในงานจะจัดขึ้นเป็นการส่วนตัวเพียงแค่ครอบครัว ญาติ และคนรู้จักของพวกเขาเท่านั้น ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนกันยายน คิมอารา ได้ประกาศข่าวการแต่งงานของเธอเป็นการส่วนตัวว่าฉันจะแต่งงานเดือนตุลาคมนี้ ฉันเขียนสิ่งนี้เพื่อแบ่งปันข่าวดีให้กับผู้ที่คอยดูแลฉัน และสนับสนุนฉัน โปรดส่งคำอวยพรของคุณมาให้ฉัน ฉันจะสร้างครอบครัวที่สวยงามของตัวเอง ตามที่เจ้าหน้าที่ระบุว่า คิมอาราได้พบกับสามีของเธอที่โบสถ์ ก่อนเกิดการตกหลุมรักกัน และศึกษาดูใจกันเรื่อยมา จนตัดสินใจแต่งงานกันในที่สุด คิมอารากล่าวว่า โปรดแสดงความยินดีกับเรา แล้วเราจะสร้างครอบครัวที่สวยงาม คิมอาราเปิดตัวครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่อง Acquaintance ของผู้กำกับ ปาร์คซอนแจ และตั้งแต่นั้นมาเธอได้ปรากฏตัวในละครเรื่อง The Great Seducer มิสเตอร์ Yang A ภาพยนตร์เรื่อง Beautiful Day Wonderful Ghost และอีกมากมาย และผลงานสร้างชื่อของเธอก็คือ Crash Landing on You